สวัสดีครับ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านครับมาพบกับ เอฟ ซี กันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นงวดแรกของปีครับ ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลผมก็จะนำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่าง ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะวิธีการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับเพื่อนำเลขเด่นจับคู่สองตัวล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณครับ มาสรุปผลเลขท้ายสองตัวล่างครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมครับล่าสุดออกสองหนึ่งครับล่าสุดออกสองหนึ่งครับ มาดูสูตรคำนวณหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบผมนำเลขสองคำนวณครับหาเลขเด่น ในสูตรคำนวณจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สูตรคำนวณแต่ละสูตรก็จะนำตัวเลขสองครับมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งครับเลขสองเป็นตัวตั้งครับสองได้จากการนำหลักสิบคือสองครับมาตั้งครับตั้งสองบวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าละครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แต่เป็นหลักสิบสูตรที่สองครับได้แปดเป็นตัวตั้งครับแปดตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับให้นำหลักสิบงวดล่าสุดนะครับล่าสุดคือสองให้ไปบวกหลักสิบก่อนนั้นนั้นอีกงวดหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นอีกงวดหนึ่งนะครับมาย้อนดูในงวดก่อนนั้นอีกงวดหนึ่งครับซึ่งเป็น เลขหกนะครับล่าสุดคือเลขหกครับผมนำเลขสองบวก หลักสิบงวดล่าสุดคือบวกสองครับไปบวกหลักสิบก่อนนั้นอีกคือหกครับสองบวกหกเท่ากับแปดครับเมื่อได้เท่ากับแปดเอาแปดตัวนี้มาตั้งครับตั้งแปดแล้วก็บวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกต่อไปหลักสิบสูตรที่ สามครับได้เลขสี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักสิบคือสองบวกเต็มครับสองบวกสองเท่ากับสี่ครับเมื่อได้เท่ากับสี่นะครับเอาสี่ตั้งครับตั้งสี่แล้วก็บวกจากเลขสี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าละครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแต่ไปหลักสิบสูตรที่สี่ครับได้เลขเก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ได้จากการนำตัวเลขนะครับ ให้นำหลักสิบงวดล่าสุดครับคือสองให้ไปบวกหลักสิบก่อนนั้นได้คือหกครับ สองบวกหกเท่ากับแปดครับนำผลลัพธ์คือแปดบวกหลักสิบคือสองที่หนึ่งครับสองบวกแปดเท่ากับสิบครับเมื่อได้กับสิบเอาศูนย์ตัวหลังมาตั้งครับตั้งศูนย์นับลดจากศูนย์หนึ่งแต้มคือเก้าครับแล้วก็บวกจากเก้าเพิ่มไปในเก้าตัวกันแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเมื่อครบสี่สูตรคำนวณก็ให้นับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรนะครับก็จะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเดียวนะครับมีสอง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ครับสอง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ได้หกตัวครับนี่เป็นเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับหกตัวครับสอง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ครับ มาดูสูตรคำนวณหลักหน่วยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับในแต่ละสูตรก็จะนำตัวเลขหลักหน่วยก็คือหนึ่งมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งเป็นตัวตั้งได้จากการนำหลักหน่วยคือหนึ่งมาตั้งครับตั้งหนึ่งบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าแต่ไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับได้เลขสองเป็นตัวตั้งครับสองที่นี้จากการนำหลักหน่วยก็ได้สูตรคือหนึ่งครับให้ไปบวกหลักหน่วยก่อนนั่นคือนะครับย้อนดูหลักหน่วยก่อนนั้นนั่นอีกว่าหนึ่งก็คือหนึ่งครับเช่นเดียวครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับเมื่อได้กับสองเอาสองมาตั้งครับตั้งสองแล้วก็บวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สามครับได้เลขสามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขครับได้จากการนำตัวเลข ให้นำนะครับหลัก สิบนะครับคือสองครับบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามเมื่อได้เท่ากับสามครับ ให้นำเลขสามบวกหลักหน่วยที่หนึ่งครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่เท่ากับสี่เอาสี่มาตั้งตั้งสี่นับลดจากสี่หนึ่งแต้มคือสามแล้วก็บวกจากเลขสามเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้เลขเจ็ดเป็นตัวตั้งครับเจ็ดตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับได้จากการนำตัวเลข ให้นำหลักสิบคือสองครับบวกหลักหน่วยคือหนึ่งครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนำผลลัพธ์คือสามนะครับบวกหลักหน่วยเช่นครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่เมื่อเท่ากับสี่ครับนำสี่ไปบวกกับผลลัพธ์คือสามที่หนึ่งครับสี่บวกสามนะครับเท่ากับเจ็ดครับเท่ากับเจ็ดตัวนี้ครับเมื่อได้เลขเจ็ดนะครับตั้งเจ็ดบวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักหน่วยครับให้นับแต้มคำนวณทั้งสี่สูตรก็จะได้เลขที่ผมนับแต้มเฉลี่ยครับมีสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าครับสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าได้หกตัวครับนี่เป็นสูตรคำนวณนะครับหลักหน่วยเลขท้ายสองตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สองมกราคมครับ มาดูการจับคู่นะครับในชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างผมก็จะนำหลักสิบทั้งหกตัวครับสอง สี่ ห้า แปด สอง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ครับสอง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หกตัวครับจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจับคู่หลักหน่วยหกตัวครับทันเท่าครับเปลี่ยนคู่หลักหน่วยหกตัวก็มีสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าครับสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าเมื่อนำหลักสิบหลักหน่วยจับคู่กันแล้วครับจับคู่ก็จะได้ชุดสองตัวล่างทั้งหมดสามสิบหกชุดนะครับทั้งหมดสามสิบหก ชุดครับในสามสิบหกชุดนี้ครับผมได้นำสูตรมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นสองตัวล่างครับในชุดเด่นสองตัวล่างที่ผมนำหลักสิบหลักหน่วยจับคู่กันแล้วครับสรุปได้ดังนี้ครับในชุดเด่นก็จะมีด้วยกันทั้งหมดครับมี สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด หก สี่ หก ห้า หก เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ห้า และศู เจ็ด ทั้งหมดนะครับสิบสี่ชุดนะครับตัดแล้วครับเหลือสิบสี่ชุดในชุดสองตารางครับจากการนำหลักสิบหลักหน่วยจับคู่กันได้สามสิบหกชุดสรุปชุดเด่นสองตัวล่างไว้ที่สิบสี่ชุดครับ ในสิบสี่ชุดนี้ครับผมได้สรุปชุด เด่นที่สุดนะครับให้กับ เอฟ ซี ดูนะครับในชุดเด่นที่สุดผมจะตัดมาจากสิบสี่ชุดอีกหนึ่งครับ เมื่อคัดกรองนะครับผมสรุปชุดเด่นได้นะครับชุดเด่นก็จะมีนะครับมีสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ดครับสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ดทั้งหมดสี่ชุดครับในสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นนะครับตัดมาจากสิบสี่ชุดสองตัวล่างครับมาลุ้นกันว่าในชุดสองตัวล่างนะครับ สี่ชุดเด่นนะครับสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ดจะมาหรือไม่ครับนี่คือชุดสรุปนะครับ เด่นเลขท้ายนะครับสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ในสี่ชุดเด่นนะครับเด่นที่สุดผมเน้นไปที่เก้าเจ็ดนะครับเน้นไปที่เก้าเจ็ดครับเด่นสุดคือเก้าเจ็ดครับ เน้นเก้าเจ็ดนะครับรองไปที่นะครับส่วนชุดรองครับรองไปที่นะครับรองไปที่ห้าเจ็ดครับ เน้นเก้าเจ็ดรองห้าเจ็ดนะครับนี่คือชุดเน้นชุดรองครับชุดเน้นชุดรองสองตารางครับจากสี่ชุดนะครับเหลือที่สองชุดครับสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ดครับเน้นเก้าเจ็ดรองห้าเจ็ดครับนี่คือข้อมูลสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับเด็กไทยสองตารางของงวดประจำวันที่สองครับมาลุ้นกันว่าในชุดสองตารางนะครับสิบสี่ชุดเต็มนะครับจะมาหรือไม่และในชุดที่ผมสรุปเด่นนะครับสี่ชุดครับเน้นสองชุดครับห้า เจ็ด เก้า เจ็ดจะมาหรือไม่ครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับ มาสรุปชุดฟันธงครับ ผมจะสรุปชุดฟันธงเลขท้ายนะครับสามตัวบนนะครับ และสรุปชุดสองตัวบนล่างให้กับ เอฟ ซี ดูครับ ในชุดสรุปฟันธงครับสามตัวบนผมได้ นำ ต่อจากคลิปนะครับในคลิปที่หนึ่งซึ่งเป็นเลขท้ายสามตัวสองตัวบนครับในชุดสามตัวสรุปฟันธงนะครับ ชุดเด่นที่สุดนะครับผมเน้นไปที่สี่ เจ็ด เก้าครับเน้นไปที่สี่ เจ็ด เก้าครับสามตัวนะครับ สี่ เจ็ด เก้านะครับมาลุ้นกันครับว่าเลขท้ายสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สองมกราคมจะมาสี่ เจ็ด เก้าครับจะมาสี่ เจ็ด เก้าหรือไม่ครับ และในชุดรองก็คือสี่ เก้า หกครับสี่ เก้า หกครับนี่คือชุดรองสามตัวครับเน้นสี่ เจ็ด เก้าครับรองสี่ เก้า หกครับ และในชุดสรุปนะครับเด่นสองตัวบนล่างครับในชุดสรุปเด่นสองตัวบนล่างสรุปจับคู่ไว้ครับก็จะมีเจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า หก เก้า เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สี่และเก้า เจ็ดครับทั้งหมดแปดชุดนะครับในแปดชุดนี้ครับในแปดชุดนี้ ผมสรุปฟันธงเด่นที่สุดสองตัวบนไปที่เก้าเจ็ดครับ ไปที่เจ็ดเก้าครับไปที่เจ็ดเก้าครับและ สองตัวล่างครับเด่นที่สุดผมเน้นไปที่เก้าเจ็ดครับมาลุ้นกันนะครับว่าเลข สองตัวบนสองตัวล่างจะมาเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลนะครับจุดเน้นนะครับในสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวด วันที่สองมกราคมครับส่วนในชุดรองสองตัวบนครับสองตัวบนนะครับไปที่เก้าหกครับเก้าหกนะครับรองคือสองเก้าหกคือเก้าหกครับ สองตัวล่างรองคือห้าเจ็ดครับห้าเจ็ดครับจาก ทั้งหมดแปดชุดนะครับจับคู่ไว้แปดชุดแล้วครับเน้นรองสองชุดอย่าเหลือที่สี่ชุดครับ สองตัวบนครับเน้นเก้าเจ็ดรองเก้าหกครับสองตัวล่างครับเน้นเก้าเจ็ดอ่าสองตัวบนเน้นเจ็ดเก้าครับรองเก้าหกครับสองตัวล่างเน้นเก้าเจ็ดรองห้าเจ็ดครับ นี่คือข้อมูลนะครับเด็กชุดสองตัวบนล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับมาลุ้นกันว่าชุดสรุปนะครับฟันธงจะมาหรือไม่ครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นงวดแรกของปีครับผมก็ได้นำมาลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ต้องรอติดตามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สองมกราคมครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยครับที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจก็ กดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ เอฟ ซี ท่านไหนครับถ้าโชคดีแล้วครับอยากจะให้กำลังใจในการสนับสนุนกับแอดมินช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นช่องทางที่ให้ เอฟ ซี ครับถ้าท่านโชคดีแล้วอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปในการลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็มาที่ช่องทางครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ได้ทำการสนับสนุนกันตลอดมาครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆโชคดีกันตลอดไปครับและขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งใหม่ทั้งเก่าครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะครับในงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นงวดแรกครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆโชคดีกันตลอดไปครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ